คุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าทำไมเขาถึงต้องให้ค่าทองคำกันด้วย เปิดคลังสารดีวันนี้มาพร้อมกับความระยิบระยับทองอร่ามแบบนี้คุณผู้ชม ไม่ใช่ว่าแบบรวยอู้ฟู่หรืออะไร แต่จะพาไปไขความลับนะคะว่าทำไมเขาถึงต้องให้ค่าทองคำกันด้วย นักโบราณคดีค่ะได้มีการค้นพบหลักฐานที่เก่าแก่ที่สุดนะคะแสดงความเกี่ยวข้องระหว่างมนุษย์กับทองคำเมื่อราวๆ 40,000 ปีก่อนค่ะ โดยมีการค้นพบเป็นครั้งแรกนะคะในสภาพของเกล็ดทองค่ะ ภายในถ้ำของมนุษย์หินยุคเก่า แต่ว่าจะบอกว่ามนุษย์สมัยนั้นเนี่ยเขาอาจจะยังไม่ได้ให้ค่ากับทองคำอาจจะเอามาไว้เพราะว่าความแวววาวสวยงามของมันนั่นเองค่ะ ส่วนหลักฐานที่ชี้ว่าทองคำได้ถูกนำมาใช้นะคะจริงๆก็คือในช่วงของอารยธรรมเมโสโปเตเมียค่ะ หรือราวๆ 4,600 ปีที่แล้วค่ะ พบว่ามีการใช้ทองในการทำเครื่องประดับ หรือเป็นของตกแต่งบ้านเป็นหลักนะคะ เพราะว่าทองเนี่ยเป็นสิ่งของที่หายาก สีสันเป็นเอกลักษณ์ดึงดูดสายตาค่ะ นับตั้งแต่ช่วงนั้นมาคุณค่าของทองนะคะในสายตาของมนุษย์ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลย จนกระทั่งในยุคก่อนประวัติศาสตร์ หรือว่าช่วงยุคสำริดนะคะ หรือราวๆ 2,700 ปีก่อน มนุษย์ก็เริ่มใช้เหรียญทองหรือว่าเหรียญเงินเนี่ยเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนสิ่งของกันนั่นเองค่ะ ส่วนในเมืองไทยนะคะเมืองไทยมีอีกชื่อหนึ่งว่าสุวรรณภูมิ หรือดินแดนแห่งทองคำนะคะ เมื่อปี 2414 ค่ะ ได้มีการค้นพบทองคำที่บ้านบ่ออำเภอกบินบุรี จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ และได้มีการทำเหมืองด้วยวิธีการขุดเจาะอุโมงค์ใต้ดิน ในปีพ.ศ. 2416 โดยพระปรีชากลการเจ้าเมืองปราจีนบุรีค่ะ ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 5 มีชาวต่างประเทศได้เข้ามาติดต่อค้าขาย และมีการเสาะหาทรัพยากรธรรมชาติ จนมีชาวอิตาเลียนคนหนึ่งได้มีการขอทำการขุดทองที่บางสะพานค่ะ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์และเขาได้เผยแพร่ออกไปว่าเมืองไทยเนี่ยเป็นแหล่งทองคำทำให้ชาวต่างชาติหันมาให้ความสนใจเป็นอย่างมากเลยทีเดียว ทีนี้เนี่ยอีกเรื่องหนึ่งที่น่าตกใจก็คือทองคำคุณผู้ชม ทองคำเกิดขึ้นจากอวกาศนะคะแม้ว่าแร่ธาตุของทองคำเนี่ยจะถูกค้นพบนะคะในพื้นดินในโลกของเรานะคุณผู้ชม แต่จริงๆแล้วนะคะทองคำไม่ได้กำเนิดมาจากบนพื้นโลกนะแต่เป็นสิ่งที่กำเนิดในอวกาศ โดยนักวิทยาศาสตร์ค้นพบว่าทองคำนะคะจะก่อตัวเกิดขึ้นได้ภายใต้แรงดันมหาศาลเท่านั้นค่ะ อย่างเช่นการระเบิดของดวงดาว หรือเกิดจากการชนกันของดาวนิวตรอนค่ะ แล้วก็เป็นไปได้ว่าทองคำที่เกิดจากเหตุการณ์นั้นเนี่ยส่วนหนึ่งจะปลิวตามแรงระเบิด แล้วก็มาติดกับอุกกาบาตที่พุ่งมายังบนโลกของเราทำให้โลกของเราได้รับสายแร่ทองคำมาตั้งแต่ตอนนั้นเลย ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าทองหยองที่เราใส่อยู่เนี่ยจะเป็นสิ่งของที่มีต้นกำเนิดมาจากอวกาศ แต่แน่นอนล่ะค่ะว่าก็อยากจะมีอีกเยอะๆเลยเยอะๆขอเยอะๆอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ จากช่องสารคดีมีชีวิต